สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสุขุมวิท 31 นะครับ เป็นบ้านลูกค้านะครับ เป็น บ้านพักอาศัยนะครับ ใช้ ปั๊มระบบ booster pump นะครับ ควบคุมด้วยตัว control inverter นะครับ พอดีลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าปั๊มไม่หยุดการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปตรวจสอบให้เขา ว่าเกิดอะไรขึ้นและแก้ไขอะไรอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาตรวจการทำงาน booster pump นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ปั๊มที่เลือกใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคุณฟอสนะครับ ทีนี้ ที่รับแจ้งมาเมื่อวานนะครับ ก็คือปั๊มไม่หยุดการทำงานนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามา แล้วไม่เจออาการดังกล่าวนะครับ ก็เลย ได้ลองตรวจเช็คระบบ ต่างๆนะครับ แล้วก็การทำงานนะครับ ดูว่า มีสิ่งผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ในระหว่างการทดสอบ นะครับ ตัวนี้เป็น PD Sleep Mode นะครับ ก็คือปั๊มหยุดการทำงานครับ เดี๋ยวเราจะรอดู อาการไปเรื่อยๆนะครับสัก 10 นาทีนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนสถานะการรันนะครับ ไปยังปั๊ม number 2ตัวนี้นะครับสิ่งที่บอกที่หน้าจอนะครับก็คือมุมขวามุมบนนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว set point นะครับหรือว่าค่า pressure ที่เราตั้งไว้นะครับ 4.5 บาร์นะครับ คำว่ารีโมทตรงนี้นะครับก็คือทำงานด้วย ระบบ pressure transmitter นะครับหรือว่าระบบ auto นะครับ บรรทัดหน้าจอนะครับก็คือจะเป็น efficiency นะครับก็คือรันอยู่กี่เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็บรรทัดที่2จะเป็นกระแสของมอเตอร์นะครับ ส่วนบรรทัดที่3ตัวนี้นะครับเป็น pressure ในระบบนะครับ ตอนนี้ก็ 4.3 บาร์นะครับ ภายในตู้ control นะครับก็คือจะมีอินเวอร์เตอร์ของ ABB นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ Magnetic หรือว่า Breaker นะครับก็คือจะเป็นของ ABB นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี Phase Protection ด้วยนะครับ แล้วก็ชุด PLC นะครับแล้วก็ตัว Close Rate Switch นะครับ เอาไว้คุมระดับน้ำป้องกันการ run dry นะครับ ครับผมก็ในเบื้องต้นนะครับการตรวจเช็ค ตัว booster pump ชุดนี้นะครับก็ไม่พบอาการผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ แต่ระหว่างนี้เราก็เปิดน้ำทำการทดสอบการทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็ หากท่านใดนะครับ ต้องการตู้ควบคุม booster pump นะครับด้วย ESD นะครับหรือว่า Inverter นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ ตามที่อยู่ข้างล่างนะครับหรือตามเบอร์โทรนะครับ พร้อมทั้งกันนี้นะครับทางเรายังมีบริการตรวจสอบนะครับระบบปั๊มน้ำทุกประเภทนะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับหรือกดไลค์กดแชร์นะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำนะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษา นะครับ ขอบคุณครับ